ป้ากะเพรากล่องนึง
เรียกป้าอีกแล้ว ผัดกับข้าวทั้งวันไม่มีเวลาไปดูแลตัวเองเลยทุกคน รอแป๊บหนึ่ง โอ้ยดูผิวหน้าสิเนี่ยเห็นล่มๆอย่างเงี้ยเจอทั้งแดดเจอทั้งอะไรฝ้ากระจุดด่างดำคือเต็มไปหมด ดูสิเนี่ย แดดแรงฝ้ากระจุดด่างดำ รูขุมขนกว้าง ซุปเปอร์เซรั่ม ต้องลองกันเลยทีเดียว เขาว่าใช้ดี บาวนี่ชูซุปเปอร์เซรั่มค่ะทุกคนเออ เขาบอกว่าใช้แล้วเนี่ยลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดดำดำพวกนี้จะหายไปเลยเนาะก็ตั้งใจใช้หน้าดูเลยนะเนี่ย ดูสิดูเดี๋ยวมาดูกันว่าผิวหน้าดิฉันจะกลับมาเด้งใสวัยเยาว์ได้อีกครั้งหรือไม่ ทุกคน จะว่าไปนะ เฮ้ย มันโอเคอยู่นะเพื่อนๆดูดิ มาดูซิมาดู จากป้าผัดกับข้าวเนี่ย ตอนนี้หน้าเริ่มใสเด้งแล้ว หน้ามันดูชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ไอ้พวกจุดปืดๆตรงเนี้ยพวกกระตรงเนี้ย เออมันหายได้จริงแฮะ แล้วมันแบบ มันหน้ามันดูขาวขึ้นอะ เอาเรื่องอยู่นะ หน้าฉ่ำมงลง กลับมาเด้งได้ในวัยเลขสี่ริ้วรอยคือจางลงไปเยอะมากเลย หน้าคือฉ่ำได้จริง ซุปเปอร์เซรั่มขวดนี้ไปลอง ไปลองไปหาตำกันเลย คือดีมากลองมาแล้ว เปลี่ยนหน้าป้าให้ปังต้องขวดนี้